สวัสดีครับทุกคนพบกับตกปลาวันหยุดนะครับ วันนี้ ออกหมาย ธรรมชาติครับผม เป็นฝายน้ำล้นนะครับ ควบ มอเตอร์ไซค์คู่ใจมาครับทุกคน ตรงนี้เคยมาแล้วนะครับ ที่ หลุดไปนะครับ ไม่ได้ตัวเนาะวันนี้มาแก้แค้นนะครับผมมาล้างตาครับ วันนี้จะได้ตัวไหมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมเนาะ คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ ช่วงเช้าฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนเงียบไปแล้วนะครับผมทุกคน อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะครับ ไม่ค่อยหนาวแล้วไม่หนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนนะครับ จึ๊บ มุมนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะตีไป ชายหญ้าแล้วก็ ลากลงน้ำนะครับ โอ้ หนึ่งแต้มครับทุกคน เต็มปากเลยนะครับ ไซส์ ปลาเกลือนะครับผมไซส์มินิ <laughs> สุดยอดครับหนึ่ง
มาตรงนี้ไง
อ๋อ โอ้โห ปลาแห้ง อะไรเลย ว่ามันติดแล้ว ทุกคนครับมาดูตัวอะไรครับ เตะกระโดดอยู่ในป่าครับทุกคน นะครับ ตายป่าทุกคน โน่นแล้วโน่นแล้ว โน่นแล้ว ว่ากระต่ายป่านะครับ ต่ายเขาเลี้ยงไว้นะครับทุกคน ครับทุกคนคงต้องกลับแล้วนะครับวันนี้ ตะวันตกดินแล้วนะครับทุกคน ครับ คงต้องกลับแล้วนะครับจะมืดแล้วนะครับทุกคน วันนี้ได้1แต้มนะครับ แต่ก็หลุดไปหลายตัวนะครับกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะครับ วันนี้ปลาก็ไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น หนอนยาง มาเล่นเหยื่อใต้น้ำนะเท็กซัสหน่อยนะครับทุกคนเหยื่อผิวน้ำรู้สึกจะไม่กัดแล้วนะครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันหยุดหน้าเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับตกปลาวันหยุดนะครับผม คลิปนี้ก็ต้อง ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม